ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า ในเวลาที่พระศาสนาจักรเริ่มต้นใหม่ๆเนี่ย รู้สึกหลายสิ่งหลายอย่างมันไม่ชัด แล้วก็ต้องมีการปรึกษาหารือกัน อย่างที่พี่น้องเห็นเมื่อวันก่อนนี้แม้กระทั่ง ทานเนื้อจากสัตว์ต่างๆได้หรือไม่ มันต้องมีพิธีกรรมอะไรหรือเปล่า และบรรดาสาวก เมื่อได้รับการดลใจแล้วก็ประกาศให้ชาวบ้านได้ทราบว่าน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้าเป็นอะไร จากนั้นเราก็เห็นบุคคลที่สำคัญสำคัญในการประกาศพระวรสารก็คือ บาราบัสกับเปาโลนะครับ ซึ่ง เดินไปทั่วทุกหนทุกแห่ง แล้วก็สร้างกลุ่มคริสตชนขึ้นมา สิ่งหนึ่งที่พวกเราควรจะเรียนรู้ก็คือว่า ท่านสอนคำสอน เมื่อได้คำสอนเนี่ยดีแล้วเนี่ยจึงมีการล้างบาป แล้วก็บอกว่าต่อไปนี้ชุมชนนี้ที่จะต้อง ดำรงชีวิตเป็นศิษย์ก็ต้องขยายออกไปหาคนอื่นด้วย ถึงจะเป็นศิษย์ที่ดี ดังนั้นนักบุญเปาโลเมื่อตั้งกลุ่มคริสตชนพื้นฐานแล้วเนี่ยก็เดินต่อไปเรื่อยๆ มีจดหมายมาตักเตือนเขาเป็นครั้งเป็นคราว ปัญหาบางอย่างที่ชาวบ้านเขามีก็เขียนเป็นจดหมายไปให้ท่าน ท่านก็ตอบเป็นจดหมายออกมา แล้วเราก็ได้จดหมายของท่านมาอ่าน ถ้าพี่น้องมีเวลาก็อย่าลืมอ่านจดหมายของนักบุญเปาโลนะครับ ลึกซึ้งเหลือเกิน และท่านก็เป็นคนหนึ่งที่ เคยเบียดเบียนพระเยซูเจ้า และเมื่อกลับใจก็กลับใจจริง แล้วก็ทุ่มเทชีวิต ให้แด่พระองค์ โดยไม่คิดถึงความลำบาก ไม่คิดถึงบาดแผลที่ถูกเฆี่ยนตี ไม่คิดถึงเรือแตก3ครั้ง3ครา ไม่คิดถึงความหิวโหยที่บางครั้งเกือบจะไม่มีเงินซื้ออาหารกินเลยเนี่ย แต่ท่านก็บอกว่าท่านสุขใจ ส่วนในพระวรสารในวันนี้ก็พูดถึงว่าพระเยซูเจ้า ตรัสเสียงดังว่าผู้ที่เชื่อในเราไม่ได้เชื่อในเราเท่านั้นแต่ยังเชื่อในพระองค์ผู้ทรงส่งเรามาด้วย ผู้ที่ส่งพระองค์มาก็คือพระบิดานะครับ ผู้ที่เห็นพระเยซูเจ้าก็เห็นพระบิดาผู้ทรงส่งพระองค์มา พระองค์เข้ามาในโลกเป็นแสงสว่างเพื่อให้ทุกคนที่เชื่อในพระองค์ไม่อยู่ในความมืด ผู้ใดได้ยินพระวาจาของพระองค์แล้วไม่ปฏิบัติตาม พระองค์ก็ไม่ได้ตัดสินลงโทษเขา แต่ว่า มีวันหนึ่งที่เขาจะต้องถูกตัดสินอย่างแน่นอน นะครับ ฉะนั้น การที่พระองค์เข้ามาในโลกเนี่ย พระองค์มีเป้าหมายที่จะแสดง ให้พระบิดาได้เป็นที่ประจักษ์ และคนที่เห็นพระองค์ เห็นกิจการต่างๆที่พระองค์ทำที่พระองค์พูดเนี่ย ก็จะเริ่มเข้าใจว่ามีพระบิดาที่อยู่กับพระองค์นั้นน่ะพระจิตที่อยู่กับพระองค์นั้นน่ะได้ทำหน้าที่ ในการ ที่จะช่วยเหลือคนอื่นให้เอาตัวรอด พระองค์ได้บอกกับเราว่า ไม่ต้องกลัวนะครับ คนที่เชื่อในพระองค์แล้ว ก็ไม่ต้องกลัว สิ่งนี้เป็นสิ่งที่อยากจะบอกกับพี่น้องในวันนี้ บางครั้งเรากลัวความมืด แต่ความจริงแล้วการที่กลัวความมืดนั้นมันยังไม่สู้ กลัวความสว่าง คือสิ่งที่เห็นจะจะ สิ่งที่บอกกับเราว่าอะไรถูกอะไรผิด สิ่งที่บอกว่าเราเป็นใคร ส่วนการที่บอกว่าเราเป็นอะไรไม่มีใครเห็นอะไรนั้นน่ะ บางทีเราก็สามารถที่จะลวงคนอื่นได้ พี่น้องครับ การที่บอกว่าคนคนหนึ่งเนี่ย น่าจะกลัวแสงสว่าง ก็เพราะบางที แต่ละคนก็ได้รับพระพรของพระบิดาเจ้ามากมายเหลือเกิน ถ้าหากเขาใช้พระพรของพระองค์ ไปให้เกิดผลประโยชน์ ก็จะทำให้เขาได้ พบกับความยินดี ที่ได้ช่วยคนอื่นด้วย แต่บางทีคนใช้ พระพรของพระบิดาเจ้าไปในทางหลอกลวงคนอื่นเนี่ย ก็ไม่น้อยเลยทีเดียว อันนี้น่ากลัวมากว่าเขาจะเอาตัวรอดได้หรือไม่ พ่อเคยได้ยินเรื่องของคนคนหนึ่งที่บอกว่ามนุษย์ร้อยเสียง เขาสามารถที่จะ เลียนแบบอย่าง เสียงของใครต่อมีใครเยอะแยะเลย มีวันหนึ่ง เขาก็เลียนแบบอย่างของผู้ว่าคนหนึ่ง แล้วก็ส่ง โทรไปหาภรรยาของท่านผู้ว่าแห่งหนึ่ง บอกว่า เขาต้องการเงินตอนนั้นตอนนี้ให้โอนไป เนี่ย ทำให้ผู้ว่าเมื่อได้ยินทำให้ภรรยาเมื่อได้ยินเสียงแล้วเนี่ยเขาได้โอนเงินไปเป็นจำนวนมากพอสมควร ตอนหลังมาเรื่องราวก็คงจะใช้กฎหมายอะไรเนี่ยไปจับเขา และตอนนี้เขายังอยู่ในรู้สึกอยู่ในเรือนจำนะครับเพราะเป็นมนุษย์ร้อยเสียงที่ใช้พระพรของพระบิดาเจ้าเนี่ยเป็นหลอกลวงใครต่อใคร ฉะนั้นเราจะต้องกลัวว่าสิ่งที่พระพรเป็นพระพรของพระบิดาเจ้าเนี่ยต้องกลัวที่ว่าเราจะไม่ได้ใช้เกิดประโยชน์หรือเราอาจจะใช้พระพรของพระบิดาเจ้าไปหาผลประโยชน์ส่วนตัว ทำให้คนอื่นเสียผลประโยชน์หรือเปล่าครับ หลายคนที่ไม่มีพระพรสวรรค์เขาก็ไปหลอกลวงคนอื่นไม่ได้ ไปหาทำผิดไม่ได้ก็เพราะว่าไม่เก่งในเรื่องหลอกลวง แต่เราก็ไม่ต้องอิจฉาเขานะครับเราเป็นคนดีแล้วเนี่ยพยายามตรงไปตรงมาจะดีกว่าทำให้เรามีความสุข ชื่อเสียงของครอบครัวเราก็ไม่สูญเสียไม่ต้องไป มีชื่อมีนามสกุลอยู่ที่หนังสือพิมพ์แล้วทุกคนก็ประณามไม่น่าเชื่อเลยนามสกุลอย่างนั้นอย่างนี้ก็ไปโกงเขา ไปขโมยของเขาไปค้ายาบ้าไอ้พวกนี้ก็คือพวกที่กระล่อนทั้งหลายเนี่ยเราก็ต้องประณามเขาหน่อยเพราะว่า เป็นคนที่ทำให้สังคมเลวลงทุกวัน เพราะฉะนั้นใช้พระพรของพระเป็นเจ้าให้เกิดประโยชน์นะครับ สวัสดีครับพี่น้อง
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์